และทำไมล่ะทำไมมีแต่ของดีๆงามๆมาให้เลือกแต่ถึงมาตกลงปรงใจกับคุณเจแปน
อืม หนูว่าหนูโดนทำของ
มาทำของใส่หนูไหมเจแปน
<laughs> หนูก็ไม่รู้หนูก็ยังมานั่งคิดอยู่เลยว่าทำไมแล้วคนรอบข้างก็แบบเอ๊ะทำไมทำไมเลือกคนนี้สุดท้ายแต่ละคนมันก็เฟดออกไปจนสุดท้ายอ้าวเหลือเขาคนเดียวอ้าวอ้าวอ้าวแล้วจริงๆนะเลือกเลือกพี่จริงที่พูดจริงๆเลือกเขาจากการที่แบบเออเอาเอาไปเถอะ
เออ ไอ้ยี่นี่ทนสุด
เออทนสุดอยู่อยู่สุดท้ายเออเอาเอาไปเถอะแบบเนี้ย
เอาละครับมาดูกันนะครับเจแปนน่ารักมากนะครับให้แฟนนะครับน้องน็อตนะครับที่เป็นนางแบบนะครับใส่บิกินี่ลายตะข่ายสุดเซ็กซี่ให้ เอฟ ซี ขาหื่นได้ดูกันนะครับยังไงดีเจแปน สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel Nickynachat และการ Shareโลมา ตามคำสัญญานะครับหลังจากที่น้องเจแปนหกฉากมาออกช่องใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเจแปนได้สัญญากับผมแล้วก็ เอฟ ซี ขาหื่นไว้ว่าถ้าครบหนึ่งล้านวิวเนี่ยเขาจะให้แฟนเขานะครับน้องน็อตมาขึ้นรถของผมนะครับคลิปนี้ถ้า หนึ่งจุดห้า ล้านวิว
หนึ่งจุดห้าล้าน
อ่าผมถ่ายกับแฟนเจแปน
ออกเดทเลย ให้ผมเป็นเป็นคนคอยรับใช้คุณสองคน
อ่ามา
นะได้
วันนี้ผมก็เลยให้น้องน็อตนะครับมาหาผมที่คอนโด แล้วก็ชวนน้องน็อตเนี่ยขึ้นรถเพราะว่าแฟนเจแปนเนี่ยสวยมากอยากรู้เหลือเกินว่าคนอย่างไอ้เจแปนเนี่ยเวลาเขาจีบหญิงเนี่ยเขาไปหลอกน้องน็อตมาได้ยังไงแล้ววันนี้นะผมจะตะล่อมตะล่อมด้วยเพราะว่าน้องน็อตเนี่ยเขาเป็นนางแบบใช่ไหมและผมมันมีกล้องอยู่ไลกาที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ถ่ายผู้หญิงเลยถ่ายแต่ก้อยเดี๋ยวรอน้องน็อตก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับน้องน็อตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคิดถึงไอ้เจแปนยังเลยฝากกอดไปให้ไอ้เจแปนหน่อยนะน้องนะโอ้
โอ้โห
ย
กอดกัน
โอ้
เดี๋ยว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 
ย อะไรในเรื่องไม่มีมือไอ้เจแปน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีมือเอาสัญญากันแล้วว่าไม่มีมือไง
คือมึงเจอพวกมึงมึงกอดเลยเหรอ
แฟนน้องอ่ะมึงจะให้กูยิงเหรอเจแปน
เออ
ไม่คือตอนแรกที่คุยกันคือคือเราเฮ้ยทักทายกันใช่ไหมที่แบบว่า
อ่า อ่าแล้วเมื่อกี้ก็คุยกันแล้วว่าพี่เล่นเต็มที่ไปเลยนะเพราะว่าเราก็ยูทูบเบอร์ด้วยกันเพื่อยอดวิวพี่เต็มที่ไปเลยแล้วไม่มีมึงนะในเรื่องอ่ะแล้วพอกอดนิดนึง
อ้าวมาเลย
มึงกักอ่ะ
ไม่คือไอ้กอดไม่ว่าคือมึงไซส์ด้วยเมื่อกี้
ไม่ใส่ ก็มึงอยู่ตรงนู้นกูก็เลยมองมึงไงว่ามึงอะไรหรือเปล่า
อ๋อคือคือมองหน้าผมเฉย
อ่ะเมื่อกี้ไม่มีอะไรอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ใส่อ่ะเมื่อกี้อ่ะน้องน็อตโอเค
แล้วก่อนไงก่อนไงก่อนไง
นี่แล้วก็
หอมไหม
หอม <laughs> อยากรู้ limit ก่อนเดี๋ยวพาแฟนคุณไปเนี่ยอะไรที่ทำไม่ได้มั่ง
คือหอมหัวได้
โทษนะโทษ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 นะ
เป็นเหมือนน้องนุ่งอ่ะหอมหัวได้
โทษนะน้องน้องน้องนะโอเคน้องน็อตครับขอโทษ
อืม
โอ้
นะครับ
โหเหม็นนะ
เฮ้ยบ้าพี่ไม่เชื่อหรอกครับไหนพี่ขอพิสูจน์กินหน่อยสิ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
แล้ว อ
เหม็นื
มไม่ว่าผมไม่ว่า
ได้ไม่ชี้จุดให้ด้วย
อ่ะแล้วไม่อะไรอีกไม่ได้
คือมือจับมือได้
แต่มือโทษโทษนะครับโทษนะครับน้องน็อตครับ
เออจับมือได้จับมือได้
การแสดงนะการแสดงอ่า
หอมได้แบบพิสูจน์
น้ำหอมเทคน้ำหอม
น้ำหอมเพราะเขาฉีดมา
อืมฉีดน้ำหอมตรงไหนเนี่ยไม่น่าใช่ตรงนี้
โอ้โห
อืมไม่น่าใช่ตรงนี้
พาฉันมาทำอะไรตรงนี้งงมาก
แล้วมีอะไรอีก
จุ๊บจุ๊บไม่ได้จุ๊บไม่ได้จุ๊บไม่ได้ห้าม
จุบไม่ได้ โอเคเดี๋ยวขอคุยหน่อยเพราะว่าเจแปนเคยเล่าให้พี่ฟังอยู่ว่าเคยพาเราไปเที่ยวเกาหลี
เออไม่ใช่นะ
ไอ้นิกกี้ มันคนละคน
อ่ะมึงเล่าให้ฟังอ่ะ
ไอ้เวน
แอบยังไงวะยัง
แล้วก็นอนในห้องไอ้
ไอ้สัตว์ มันคนละคน
เอ๊ะเรื่องนี้
เอานั่นใครอ่ะ
เรื่องนี้ยังไม่รู้เลย
ไอ้เฮียกูไม่รู้ก็ดูว่ามึงมีแฟนคนเดียว
ไอ้ยี่นี่รู้เหี้ยอะไรไม่ได้เลย
แต่ไม่หึงหรอกอ่ะเรื่องเก่าเรื่องเก่าไม่ใช่เรื่องที่ผ่านมาเรื่องเก่าไป
เออ
ไม่ไอ้ตรงนี้คือเขาไม่ได้อะไรถ้าสมมติกลับไปแล้วเนี่ยคือ
แล้ว ไม่ทำอะไรสัญญาไม่ทำอะไร
กูเละแน่ๆ
ไม่ทำอะไรมี เอฟ ซี ถามมาว่าอยากรู้สัดส่วนนางแบบ
จริงๆอ่ะอกนะสามสิบเองนะพี่นิกกี้
ฮะ
สามสิบเอง
บ้า
เป็นคนตัวเล็กมากสามสิบยี่สิบสามแล้วก็สามสิบสี่
เชื่อปะ
ไม่เชื่อ
จับได้นะ
เฮ้ยพูดไม่ได้เลยนะ สัญญาไม่มีอะไรเกินเลย
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติแบบอยากได้เพื่อนวันนี้โอนตัง
เดี๋ยวพาน้องรถไปคุยเล่นแล้วก็เดี๋ยวมาเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าอุ้ยทำไมคุณมีแฟนสวยวะ
ถามได้หมดเลยนะทุกซอกทุกมุมทุกหลืบบอกเลยว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
มุกโบ๊ะบะเนี่ยเขาสุดยอด
พูดไปเล่นไป
แขนขวาเลยลองถามเขาดู
แขนขวา
นี่จริงๆ
แพนขาสักทรงองค์นารายณ์
แฮ่
นี่นี่
เสื้อลาคอสกางเกง
รักกัน
เฮ้ เจอกันน้อง
ได้ได้
ไม่หึงไม่หวงดูเทปไม่โกนนะ
ตามสบาย
เออ อุ้ยเจแปมน่ารักนะ
ใช่
จริงๆพี่อยากรู้ว่าการที่เรามีแฟนแล้วแฟนไม่หึงแฟนปล่อยเต็มที่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาชอบไหมหรือเขาอยากให้หึง
อืม อืม เอาจริงๆอ่ะไม่หึงเลยอ่ะมันแอบรู้สึกว่าเราไม่มีค่าหรือเปล่าทำไมไม่หึงเลยเราไม่สำคัญหรือเปล่ามันจะประมาณนี้นิดนึงจริงๆหึงพอประมาณอ่ะเราก็จะแอบรู้สึกว่าเอ้ยเรามีค่านะเขาหึง
อ่า หึงนิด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 หน่อยหน่อย
นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังดีแต่เนี่ยพูดตรงๆว่าไม่หึงเลย
อ่า แล้วไปรู้จักไอ้เจแปนยังไง
เขามาจีบ
เล่าให้พี่ฟังหน่อย
คือตอนนั้นน่ะเราโสดพอดีเขามาได้จังหวะแบบดีมากเลยนะโสดพอดีเลยพี่นิกกี้แล้วตอนนั้นมีคนมาจีบอยู่สี่คนเข้ามาจีบสี่คนหนึ่งในนั้นมีพี่แปนแล้วพี่แปนอ่ะทัก
ครับ
Facebook มา
เออ
แล้วคือรูปโปรไฟล์ตอนนั้นโรคจิตมากรูปโปรไฟล์เป็นรูปแบบหน้านิ่งๆโรคจิตๆอ่ะ
อ่าครับ
เข้าไปดูเราก็แอบบอกเฮ้ยทำไมมีคนติดตามเยอะทำไมมีคนไลค์เยอะเราก็ถามเพื่อนเพื่อนก็บอกเฮ้ยนี่พี่เจแปนตอนนั้นพี่เจพี่เจแปนไม่ค่อยดังเลยยังแวบๆในชิงร้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็บอกมึงเขาเป็นพี่เจแปนบุฟเฟ่เพื่อนรู้จักบุฟเฟ่
อืม อ๋อ อ่า
Channel ช่องของเขาอะไรเงี้ย
ครับ แต่เรารู้จักบุฟเฟ่ต์มาก่อนไหมตอนนั้น
แล้วก็ เคยดูแต่ไม่รู้จักว่าเขาชื่ออะไรรู้จักเพื่อนเขาทุกคนเลยยกเว้นเขาเพราะเราไม่ชอบเขาไม่ใช่สเปคเราเลยพี่กี้ไม่
เออ ครับ หนูชอบสเปคเป็นไง
ฝรั่ง
เหรอแต่ทางหนูก็ทางฝรั่งนะทางหนูอะ
ลูกครึ่ง อ่าลูกครึ่ง
เออเออ
คมคมไทยๆก็ได้ถ้าไทยๆไปเลยวิธีการทักมาก็แบบเฮ้ยมากสวัส
ทักยังไงทักยังไง
สวัสดีครับแบบพิมพ์ถูกทุกตัวอักษรสวัสดีครับกรุณารับ add เฟซบุ๊กหน่อยครับอะไรแบบเนี้ย
ไอ้ถามหน่อยหนูถามหนูก่อนที่หนูเจอเจแปนดาราจีบหนูเยอะไหมลูก
มาเรื่อยๆนะสองสามคนก่อนเจอสองสามคนแต่หลังเจอแล้วแปด
ระดับพระเอกเลย
แล้วดับให้ดังเออ
ดังระดับประเทศ ดี เอ็ม มาหาหนู
มาเลย
เคยนัดเจอไหม
ไม่มีเขาเขาน่าจะเกือบนัดแหละแต่ว่าหนูกลัวหนูไม่ไป
หนูตอบไหมหนูตอบไหมลูก
ตอบตอบแบบตอบตอบหวานหวานยิ้มหวานหวานไปทีนึงแค่นั้นเราเรามารยาทเราไม่ได้เรารู้แหละว่าเราไม่เล่นกับไฟกว่าอะไรแบบนี้
เหรอ อ่า เออ อ่าพอรู้ว่าสรรพคุณเขาไม่ธรรมดา
เออชื่อเสียงเขาดังอยู่เรื่องนี้เราก็ไม่เล่นดีกว่า
ดังอยู่นี่หนูก็พูดเนิ่นๆเหมือนกันนะ
เนอะกันอยู่กับพี่แปนเยอะไง
เออ เออ บอกก่อนว่าคนจีบเอาเนี่ยมีพระเอกอ่ามีพิธีกร
อืมคนรวยไฮโซอะไรเงี้ยเยอะแยะ
ไฮโซมีนักร้องและทำไมล่ะทำไมมีแต่ของดีๆงามๆมาให้เลือกแต่ถึงมาตกลงปรงใจกับคุณเจแปน
อืม หนูว่าหนูโดนทำของ
มาทำของใส่หนูไหมเจแปน
หนูก็ไม่รู้หนูก็ยังมานั่งคิดอยู่เลยว่าทำไมแล้วคนรอบข้างก็แบบเอ๊ะทำไมทำไมเลือกคนนี้คือตอนนั้นจังหวะแต่ละคนอ่ะมันมีเรื่องพีคๆของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยอย่างคนรวยๆอ่ะเรามารู้ที่หลังว่าเฮ้ยเขามีครอบครัวอยู่แล้วแต่เขาโกหกเราอ๋อสุดท้ายแต่ละคนมันก็เฟดออกไปจนสุดท้ายอ้าวเหลือเขาคนเดียวอ้าวอ้าวอ้าวจริงๆนะเลือกเลือกพี่สิ่งที่พูดจริงๆเลือกเขาจากการที่แบบเออเอาเอาไปเถอะ
เออ อืม อ๋อไม่รู้มีเมียแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ทนสุด
เออทนสุดอยู่อยู่สุดท้ายเออเอาเอาไปเถอะแบบเนี้ย
กี่ปีแล้วครับตอนนี้คบกับคุณเจแปน
สามปีกว่าแล้วค่ะ
เออเป็นยังไงมั่งน่ารักไหมเจแปน
เขาน่ารักแต่ช่วงหลังๆเขาทำงานเยอะเนาะทำงานเยอะก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้นี่กันแต่ว่าก็ยังคุยกันตลอด
ไม่มีเวลาได้หนี้กันนี่คือหนี้กันคืออะไร
<laughs> คุยกันเจอกันเอาจริงๆป้าเมื่อวานเจอกันห้านาทีแล้วไม่เจอกันละต่างคนต่างไปทำงาน
เออ เอาแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอตอนนี้
อยู่ด้วยกัน
ที่บ้านใช่ไหม
ที่ซื้อใช่
ซื้อบ้านใช่ไหม
เขาซื้อบ้านแล้วเราก็อยู่ไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
ภูมิใจในตัวแฟนไหมไอ้เจแปนเป็นคนเก่งมากนะเก่งมากนะไอ้เจแปนอะ
ภูมิใจ ภูมิใจนะคืออย่างบ้านน่ะน็อตเคยบอกว่าเฮ้ยทำไมเราน่าจะมีบ้านเนาะเพราะต้องอยู่คอนโดอยู่กันสามคนนะพี่นิกกี้
เออ
คอนโดไม่ได้ใหญ่เลยอยู่กันสามคนมีน้องสาวพี่แปนด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็
ครับโอ้อยู่กันสามคนแล้วยังไงอะ
เออ เราก็เราก็
ถ้าสะกิดสะกิดทำไง
ก็ต้องรอหลับ <laughs> แล้วเราก็คุยเรื่องอะไรกันแบบนี้ได้เลยเหรอ
ได้เลย YouTube ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆใช้ชีวิตอย่างนั้นลำบากนะเพราะเมื่อก่อนผมก็อยู่กับน้องไอ้เมาส์แล้วก็แฟนไอ้เมาส์
อ๋อโอเค อ่า
อะไรเงี้ยจะทำอะไรมันก็ต้องเงียบๆไป
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เราเข้าใจกันใช่ไหม
เออต้องเข้าใจหรือถ้าได้ยินเสียงเอ๊ะเราก็ต้องแกล้งมันไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะ อื
อ่าหาหนังดูหาอะไรไป
ม
แต่เจแปนเก่งนะเจแปน
เก่งขยันมากเก่งมากคือจากที่ทุกคนเห็นเขาหน้าจอเขาดูเก่งดูขยันไงชีวิตจริงเขาคูณสองเลยนะ
เพราะว่าในบรรดาหกฉากไอ้นี่ตั้งใจสุดคือคนอื่นจะชิวๆเว้ยนี่จะตั้งใจมากแล้วพอพักเนี่ย
อืม อืม
เอาคอมมาแล้วเปิดเครื่องนึงแม่งพิมพ์เฮีย
ใช่ไหมมีแล้วมีแบบพักแล้วคุยกับสาวอะไรเงี้ยเมื่อกี้
ชอบปอยมอน
ใช่ไหม
ไอ้นี่ชอบปอยมอน
แอบ แอบดูอยู่แอบแอบดูดีเอ็มพุ่งตรง
เออ ช่วงนี้นะครับมาถามน้องน็อตนะครับว่าเคยจับเรื่องเจ้าชู้ไอ้เจแปนได้ไหมเคยจับได้ไหม
เออ เคยจับได้สามสามรอบ
กี่รอบ ทาง ดี เอ็ม
ลบแชทด้วยสามรอบแล้วหนูเป็นอะไร sense แรงมากทุกครั้งที่เขาลบแล้วหนูจะไปจับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแต่มีอันนึงที่ลบไปแล้วแล้วก็มีคุยต่อมันก็เลยเห็น
เออ จับได้ว่าเจแปนเนี่ย ดี เอ็ม ไปหายูทูบเบอร์ผู้หญิงชื่อดังคนหนึ่ง
เขาไปออกอะไรกันเราก็ไม่ได้อะไรเออจนเราก็ชอบแอบดูโทรแอบดูในที่เนี้ยพี่นิกกี้เราหวังดีนะเราจะดูว่าลูกค้าแฟนคลับ
เออ
ดี เอ็ม มาใน request
อ่าครับครับ
เขาจะไม่มีเวลาไม่ค่อยเล่น ไอ จี สังเกตเขาจะไม่ค่อยโพสอะไรที่โพสเนี่ยเราบังคับให้โพสนะแล้วก็หวังดีแม่แล้วก็โปะแต่หวังดีเขาไปถ่ายคลิปแล้วก็นั่งดูฝากโทรศัพท์ไว้กับเราแล้วก็นั่งดู
เออ เจออะไร
มีอันที่พีคที่สุดก็คือผู้หญิงจะเป็น feel แบบจะเหมือนจะไปทำนมหรือจะไปทำอะไรไม่รู้โอ้โหไม้เรียวในมือลุงสั่นเลยคือแบบ
ไอ้เจแปนพิมพ์เหรอเฮี้ยมากบ้ากามอ่ะ
เออ อย่านะเดี๋ยวโดนตีอะไรแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตีนี่แบบเดินไปจะตีอะไรลุงเคยโดนกระทืบมานี่เดินไปแบบว่า
ไอ้เฮี้ยนี่บ้ากามอ่ะ เออ
เอออะไรไม่รู้เป็นตุเป็นตะกับเขาไปเลยเขาจะไปทำนมแล้วมันเป็นอะไรงงมาก
เอางี้น้องน็อตเดี๋ยววันนี้พี่ขออย่างนะมันหุ่นหนูดีอ่ะ
อ่ะ
พาหนูขึ้นห้องพี่ได้ไหม
มันได้เหรอ
ถ่ายแบบนี่พี่มีกล้องมาตัวนึงนี่
อ๋อ
พี่มีกล้องมาตัวนึงแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายรูปใครมีแต่รูปก้อย
ได้
แต่วันนี้อยากถ่ายรูปหนู
อืม
พี่มีของขวัญก้อยอยู่ตัวหนึ่งซึ่งก้อยไม่ได้ใส่หรอกเป็นบราเซ็กซี่
<laughs>
ตัวหนึ่ง
พี่ก้อยค่ะขออนุญาต
อะไรวะก้อยได้อะไร
ของยี่ห้อด้วยเหรอของยี่ห้อด้วยเหรอ คอสเพย์
ให้ก้อยเดี๋ยวพี่ให้เจแปนดูก่อนว่าตัวนี้
เออให้
ให้หนูใส่ได้ไหม
เออไปถามพี่แปนก่อนเลยกัน
แล้วพี่ถ่ายแบบหนูโอเคเดี๋ยวแวะซื้อกาแฟก่อนกินไหมเออปะเออโอเค
อืม ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูลองรถเดี๋ยวพี่ซื้อให้อ่ะโอเคเดี๋ยวไปคอนโดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องน็อตเนี่ยขึ้นห้อง
ไปถ่ายแบบอุ้ยอันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยวันนี้มีถ่ายแบบนั้นเตรียมชุดมาให้แล้วนะ
ไปถ่ายแบบกัน ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดไง
อืม
เฮ้ยคอไปโดนอะไรมา
อันนี้เหรอเกาเกา
เฮ้ย
จริงๆน้องน่ะเป็นลมผิดคนชอบคิดว่าโดนดูดคอ
เฮ้ย เฮ้ย
ตรงนี้ก็เป็นอุ้ยใจดูนมก็ไม่ได้
ไอ้ตรงไหนตรงไหนเป็นอีกนอกจากตรงนี้ตรงไหน
ดูนี่
ไอพี่ไม่ให้คนดูดูพี่ดูเอง ไหนไหนไหนไอเจแปนมึงแฟนมึงเป็นนางแบบนะมึงเป็นรุนแรงนะมึงนะ
พูดพูดตรงนะหุ่นดีขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดนี้นะเป็นเดือนแล้วนะ
เหรอ
อืม
ไม่ทำงานบ้านเลยเหรอ
โอ้ยถ้าถ้าเป็นคุณครูคุณครูไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว
มันเหนื่อยเปล่า จริงๆความต้องการผู้หญิงคืออาทิตย์ละกี่ครั้ง
หนูพูดได้เหรอ
ได้พูดได้ผู้ใหญ่อยากรู้
ทุกวันก็ได้เอาอย่างต่ำอย่างต่ำเลยนะวันเว้นวันก็ยังดี
เลยเจแปนฟังไว้นะมึง
ไม่มี
เออ
เดือนละครั้ง เกินมากแต่ก็เข้าใจแหละ
แล้วถ้ามีคนอื่นช่วยทำแทนติดไหม
สำหรับหนูเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะ
เหรอ
มันสำคัญถึงขั้นว่าหนูหนูว่าหนูเลิกได้เลยนะ
จริงป่ะ
จริง
อ่ะคุณให้เวลาเจแปนอีกเท่าไหร่
อีกสามวัน
สามวันเหรอ
สามวันไม่ไม่จริงๆไม่ค่อยมีเวลาเจอกันด้วยแหละ
แต่น้องน็อตเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลย
อืม
หนูตอนพี่เจอหนูครั้งแรกหนูไม่สวยขนาดนี้นะ
ค่ะ
หนูไปทำอะไรมาสวยขึ้นเยอะ
ทำหน้า
ทำหน้า
ก็ทำหน้าแหละก็
ทำทำอะไรมามั่งหนูทำอะไรมามั่ง
เริ่มแรกเลยก็คือจมูกก็คือน็อตทำทุกอย่างที่โรงพยาบาลศัลยกรรม
ได้
เอส แอล ซี นะคะ
ก็ทองหล่อนี่เองเออ
ใช่ทองหล่อใกล้คอนโดพี่นิกกี้ได้เลย เอส แอล ซี Hospital ก็คือไม่ได้ศัลยกรรมเรื่องแรกเลยมาฉีดฟิลเลอร์ปากกับที่นี่
ครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าฉีดสวยจังเลยชอบแล้วก็เข้ามาทำบริการต่างๆพวกเลเซอร์ขนทรีทเมนต์ก็เวลาที่เราจะเลือกทำหน้านะคะบอก trick ทุกคนหน่อยก็เลือกที่ที่แบบหมอแบบมีหมอเก่งโรงพยาบาลมีมาตรฐานแล้วก็ไว้ใจได้คือที่เนี่ยน็อตบอกเลยว่าน็อตทำกับที่นี่เยอะเพราะว่าเขามีมาตรฐานจริงๆเขาเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมเลยแล้วก็คุณหมอเก่ง
อ่า อืม ครับ อืม
อุ้ยเจอแล้ว <laughs> ยังไงล่ะ
เฮ้ย ทำไมไปนานยังอะ
ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ
เอ้ยคุยกันอยู่เอ้ยยุ่งอะไรอ่ะเอ้ยเจแปนผมขอคุณอย่างหนึ่ง
อะไร
เดี๋ยวผมจะขอพาน้องเขาขึ้นไปถ่ายแบบ
บนห้องเลยเหรอ
บนห้องเลย
ไม่คือมันถ่ายที่ไหนก็ได้พี่
ไม่ได้พี่บริสุทธิ์ใจกับหนูเลยนะหนูก็คือน้องพี่ คือ
คือถ้าพี่ไม่บริสุทธิ์ใจคือพี่แอบขึ้นไปแล้ว
แอบขึ้นไปแล้ว
แต่นี่คือพี่มาบอกผมก่อน
พี่ก็เลยมาบอกน้องก่อนขออนุญาตน้องก่อน
เออ
แล้วทำไมโทรไปเมื่อกี้ไม่รับ
นัวกันอยู่
<laughs>
แฟนบอกคุณไม่ทำการบ้านมาเดือนนึงแล้วเขาไม่ไหวแล้วนะนั่งถูเบาะกูเมื่อกี้ ไม่ไหวแล้วนะเจแปนนะขอพักขึ้นขึ้นห้องนะ
ได้ได้ได้ไปถ่ายไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะเพราะเขาโพสเก่งมากเดี๋ยว
การถ่ายแบบ อ่ะเดี๋ยวขึ้นห้องเดี๋ยวขึ้นห้องขึ้นห้อง
พาชี้จุดดู
เออได้ไป
เฮ้ยเจแปนไม่ต้องเราเป็นดาราไม่ต้องติดไวเลสหรอก
อะไรอ่ะ
พี่โต้ง
ครับ
ติดให้แฟนเจแปนหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมติดให้
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมติดให้
ไม่ได
พี่โต้ง้เขา
เราเป็นดารา
พี่โต้งเขาทำอันนั้นอยู่
ไม่ปิดทีไอ้ทีมงานติดเลยพี่โต้งติดให้น้อง
ผมถอดแล้วผมถอดแล้วไหนผมขอติดหน่อย
เข้าได้ นี่เอาเอาแล้วเขาบอกคุณไม่หึงไม่หวงไม่อะไร
โต้ง
เออ
ไง
คือมันก็
แล้วเมื่อกี้พอถึงปุ๊บทำมาดึงไม่ทำไม
มัน
ไม่
นานจังทำไมแบบ
ติดติด
อะไรเงี้ย
เราเก็บอาการหน่อยพี่โต้ง เออแล้วห้องรกชิบหายเลยเนี่ย
เอาเอามีอารมณ์นะมัน
โอ้
มีอารมณ์หน่อยๆนะ
มีอารมณ์มีอารมณ์
ไม่หงุดหงิดมานี่มีอะไรให้น้องอ่ะ
เอ้ย หนูอยากได้อะไรอ่ะหนูไปดูในในห้องดิว่ามีของผู้หญิงอะไรเอาไปชอบมาของผู้หญิง
เดี๋ยวลองไปเลือกกันสองคน ลองไปเลือกกันสองคน
แล้วไม่ถึงเขาเลยเหรอคนจีบเขาเยอะคุณไม่ถึงเลย
ถึงแต่คือเขาก็เขาก็
อ่าผู้หญิง
ไม่หึง
เขาก็เขาก็รู้เขาต้องรู้แหละว่าเราแบบก็หึงเราก็ห่วงเขาอะคือเราไว้ใจเขาด้วยเราไว้ใจเขาด้วยเราก็เลยไม่ได้อะไรขนาดนั้น
อ่า แล้วคบมาสามปีแล้วโควิดเนี่ยเพิ่งมีปีกว่าทำไมไม่พาเขาไปเที่ยวเกาหลีมั่งวะ
สามปีกว่า มันคนละคนนิกกี้
แล้วมีคนอื่นแฟนเก่าทำไมพาไปเมืองนอกอ่ะครับเขาไม่พาไปมั่งวะ
เออ
ฮะ
กูจะทำไงกับมึงดีวะ
ก็ ก็
แล้วเรื่อง
พี่
แฟนเก่าพาไปอ่ะรถน่ารักจะตายทำไมไม่พาไปมั่งวะเจแป
เออ
น
คือกำลังจะมีแผนไปญี่ปุ่นด้วยกัน
อ่า
เมื่อประมาณปีที่แล้วประมาณต้นปีพอทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคือโควิด
เออ
โควิด
มันมา โควิดมาเสร็จปุ๊บทีนี้ทุกอย่างก็เลยต้องเบรกไว้
อ๋อ อืม
ตั๋วเต๋อนี่คือยกเลิกหมดเลย
สัญญาได้ไหมสัญญากับน้องได้ไหมว่าถ้าเกิดประเทศเปิดจะพาไปเมืองนอกเหมือนคนอื่นมั่งได้ไหมอ่าพูดได้ไหมนะเจแปนสัญญา
คนอื่นนี่ใครพูดให้มันเคลียร์เดี๋ยวผมเสียเนี่ยเขาคิดมากแหละ
ดารา
อุ้ยใครอะคุ้นๆนะ
คุย
<laughs> คุ้นๆนะ
ดาราด้วยสวยด้วยอ่ะ
ดาราคนไหนผมคบดาราหลายคนนี่
เอ้ ยเออโอเค
ไอ้ที่นี่แฟนสวยหมดนะ
นะ
เอ้ยเจแปนแฟนแฟนสวยหมดนะโกบอย
เหรอ
พูด
เออ
พูดไปพูดไปพูดไป
แฟนสวยหมดนะ
เครดิตดีเครดิตดี
เครดิตดีนี่เพราะว่าไอ้นี่มันชอบไอ้นี่เล่นมันพุ่มกับ ทางสอนนี่เฮีย
อ๋อ
ใครมาเนี่ยสอนและสอน acting สอนมุกสอนอะไรเงี้ยแล้วมีทีมงานบุฟเฟ่ต์มันอยู่ช่องเราคนหนึ่งนะ
อ่ะเล่าให้ฟังหมดเลย
ชื่ออะไรนะ
ไอเสือ
ไอเสือ
อ๋อ
ไอเสือบอกว่าไอเจแปนน่ะ รอดในฝึกงานคนหนึ่งอะ
เหรอ
ไอเสือ เจ้าของบุฟเฟ่ต์เป็นไงบ้างนิสัยเป็นไง
รู้เยอะนะไอสัตว์ รู้เยอะนะอี ฮะ ไอที่ตอนอยู่กับกูไม่เห็นเก่งอย่างเงี้ย ไอสัตว์ตอนอยู่กับกูนี่คือโอ้โหเห็นด้วยกับกับกูทุกอย่าง
เห็นด้วยกับพี่เออ
เออ
เออได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน
เออ
แต่พออยู่กับพี่นิกกี้เสร็จปุ๊บมึงมาเผากู
เออ
มึงนี่มันจริงๆ
หมายถึงไอ้เสืออะไรเฮีย
มึงนั่นแหละ
แม่
อย่างที่เราคุยแผนกันนะคือมึงไปอยู่สักสองปี
เออ
พอมึงอยู่สักสองปีเสร็จปุ๊บมึงไปรู้เรื่องอะไรมาก็เดี๋ยวเรากลับมาแล้วเรามาเผา
ถึงว่าไอ้เฮียเสือตัดคลิปช่องกูเฮียมากเลย
ตามแผนนะตามแผนนะคือทำทำให้มันตายใจทำให้มันตายใจทำงานหนักใช่ไหมทำงานหนักไหมอยู่นู่นตัดต่อทั้งวันเลยดิไม่ได้พักเลยดิ เอออย่ากลับมาเลยไอ้สัตว์ น้องเสือจริงๆไงน่ารัก
น่า
น่ารักไหม
มันเป็นคนตลกปกฮา
รัก หล่อด้วยน่ารัก
โอ้โห
ช่วงช่วงไปฝึกงานชอบแอบไป
เหรอ
ได้
เอางี้ถ่ายแบบหน่อยได้ไหมแฟนคุณสักหน่อยนึง
เออ
เฮ้ยอันนี้ผมถ่ายให้ไหม
อ่าเออคุณให้เออ
เอ
แต่ผม
เจ๊ไหน
อ
ผมถ่ายสวยนะ
เออแต่หนูไปทำอะไรมาหนูสวยขึ้นเยอะจริงๆนะนอกจากทำศัลยกรรมแล้วมีอะไรอีกไหม
อยู่ๆจะเข้าสินค้าก็เข้า
ก็เข้าเลยแล้วก็เดี๋ยวอะไร
ได้เลย ไม่เพราะว่าเขาสวยขึ้นตอนแรกผมเจอเขาที่ เอส แอล ซี นะเขาบอกว่าเขาไปทำศัลยกรรมเพิ่ม
เออ
แต่พวกผิวพรรณอะไรทำไมแบบดูดีจังเลยอ่ะหนูโอ้โหเวลาโพสเซ็กซี่มาก
ผิวนุ่มแม่
อยากรู้ไหมว่าเคล็ดลับจริงๆของเขาคืออะไร
อยากรู้อ่ะ
บอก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 
คือบอกพี่หน่อยสิบอกสาวๆด้วยเผื่อแบบ
บอกบอก
เอฟ ซี ขาหื่นเขาได้ซื้อให้แฟนเขาเออจะได้สวยเหมือนหนูไง
เออ อันนี้ดีนะ
ก็ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะก็ระบาดหนักๆแบบนี้ใช่ไหม
อยากรู้ ครับ
สาวๆก็จะไม่มีเวลาไปดูแลผิวหน้าตามแบบคลินิกหรือว่าตามแบบอะไรต่างๆมันมีนวัตกรรมใหม่ค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็น feel แบบเป็นทรีทเมนต์แบบแผ่นก็คือนี่เลย
อืม
<laughs> เอาเข้ากันมาเลย
นี่เก็บทรีทเมนต์ไว้ที่ตูดตัวเอง
นี่ไง
แน่
เป็นไง
ก็คือนี่เลยนะคะเป็นแผ่นแคลร์เป็นแผ่นทรีทเมนต์แบบแผ่นก็คือเป็นสูตรคลินิกดังด้วยพี่นิกกี้ก็คือไม่ต้องไปทำที่คลินิกเลย
ครับ ของเอส แอลซีป่ะอันเนี้ยใช่ไหมเออ
ใช่ by by เอส แอล ซี คือแคลร์เขาเป็นแบรนด์ภายใต้คลินิก เอส แอล ซี นะคะเชื่อถือได้แน่นอนแล้วก็ราคาพี่นิกกี้
เออ
สี่สิบเก้า บาท
บ้า
ทรีทเมนต์สูตรเนี้ยคอร์สหนึ่งเป็นพันนะหลายพันเลยนะ
สี่สิบเก้าบาทเนี่ยเปรียบเสมือนได้ไปมาร์กหน้าที่
เออ
เอส แอล ซี เลยเหรอ
ใช่พี่แปนอ่ะหน้าใสเพราะสูตรนี้เหมือนกัน
เออแต่เจแปนหน้าใสขึ้นนะ
ใช่เพราะสูตรนี้เหมือนกันหาซื้อง่ายมากค่ะก็คือซื้อได้ที่
เนี่ยผมใช้
เซเว่น อีเลฟเว่น
อ่า
หาซื้อได้ง่ายมากๆราคา สี่สิบเก้า บาทมันใช้ยังไงพี่แปนถามใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ใช่
เขาจะมีสองด้านค่ะมีด้านหนึ่งที่เป็นด้านผลัดเซลล์ผิว
ครับ
ก็ใช้ด้านที่ผลัดเซลล์ผิวเนี่ยเช็ดก่อนใช้อีกด้านหนึ่งเช็ดตามเพื่อให้แบบว่าวิตามินของเขาซึมซับเข้าผิวได้ดีใช้ง่ายๆเอาจริงเช็ดด้านเดียวก็อยู่แล้วแต่ว่าถ้าใช้ให้ถูกต้องก็ใช้แบบนี้ผลัดเซลล์ผิวก่อนแล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่งเพื่อให้บำรุงเข้าไปนี่นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ Klairs Triple C Skin Booster Treatment Pad นะคะราคาสี่สิบเก้า
ครับ
บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยค่ะ
อ่าไปจัดกันเลยนะครับใครที่อยากนะครับผิวใสและก็สวยเหมือนน้องน็อตเอางี้เจแปนผมมีเสื้ออยู่ตัวนึงขอให้แฟนคุณใส่ได้ไหม
อืม
เป็นเสื้อยังไงขอขอดูก่อนขอดูก่อน
ขอ คือเขาส่งมาให้ก้อยแต่ผมมันไม่ชอบให้ก้อยเซ็กซี่ไม่เอาผมว่าเลยวันนี้ขอเลยแฟนคุณคุณบอกเซ็กซี่มากอ่า
ผมพาแฟนมาเพื่อที่จะให้มาสัมพงสัมภาษณ์แล้วผมไม่เคยแบบว่าจะบิดพลิ้วเลย
เออ เออ
เต็มที่กับพี่นิกกี้ตลอด
เพื่อพี่นะ
ครั้งนี้ผมจัดให้เลย
ขอบคุณมากน้อง
เต็มที่
พาไปเปลี่ยนหน่อย
ไป
ไป
หนูเฮ้ยทำหน่อยดิ
เอาแล้วเออ
เออไปเปลี่ยน
เออ
เอาแล้ว
เลย
ไหนๆผมไม่ค่อยได้ทำการบ้านแล้วแป๊บแป๊บเดียวได้ไหม
ได้ได้ไม่ว่าอะไรเลย
เนี่ยนะ
เต็มที่เลย
ชุดชุดนี้มันได้
โอ้ย น้อง
ฮะ
ขอเข้าไปเลย
พี่นิกกี้พร้อมยัง
ฮะ พร้อมแล้วเอาละครับมาดูกันนะครับเจแปนน่ารักมากนะครับให้แฟนนะครับน้องน็อตนะครับที่เป็นนางแบบนะครับใส่บิกินี่ลายตะข่ายสุดเซ็กซี่ให้ เอฟ ซี ขาหื่นได้ดูกันนะครับยังไงดีเจแปน
ดูแขนก่อนนะดูแขนก่อน
ไหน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 แขน เอาเลย ไอ้เจแปนเว้ยกูบอกให้มึงเอาไปเปลี่ยนชุด
ก็นี่ไงก็หนูเปลี่ยนชุดแล้วไง
กูให้น็อตเปลี่ยนไม่ได้มึงเปลี่ยนอี
แล้วต้องใส่ in detail แก
อุ้ย คุยคุย
อย่าเพิ่งไปไหน
คุย
ไปไหนพี่นิกกี้
ไปไอ้เหี้ยยุ่งเหี้ยกูสัตว์ยุ่งไม่ยุ่งกูไอ้เหี้ยเจแปน
พี่นิกกี้ จะถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
ไม่ถ่ายตัด
เร็วถ่ายรูปเร็ว
ปิดคลิปเลยไอ้เหี้ย
มาเร็ว
ปิดคลิปเลยสัตว์
เฮ้ยผม
ฝากฝากช่องเลย
ฝากไปด้วยนะคะกับช่อง Nickynachat นะคะในรายการ
ค่ะ
Shareโลมา
อืม
ของตอนของน็อตน็อตนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
วันนี้มาเยือนที่รายการ Shareโลมาแล้วนะคะนี่แล้วก็ฝากด้วยกับ
นี่นะคะ Care Treatment แผ่นแล้วก็โรงพยาบาลศัลยกรรม เอส แอล ซี เอส แอล ซี คลินิกนั่นเองนะคะฝากด้วยสี่สิบเก้าบาทเซเว่นอีเลฟเว่น ช่วยด้วยข้างหลังเป็นอะไรกัน
แล้วก็อย่าลืมนะคะไปกดติดตามด้วยใครที่ยังไม่ได้กดนะคะช่องไอแปน
อืม
Channel
อ่า
อืม
ไอแปน Channel แล้วก็อีกช่องหนึ่งของ Not Not Channel
ฝาก ไอ จี ด้วยให้พี่นิกกี้ขึ้น ไอ จี ให้ดีกว่า
ได้ขึ้นไอจีให้ทุกคนเลยเอางี้ไหนๆมาแล้วเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็อยากชวนไปกินข้าวเออ
โอเค
อะไร
นี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนชุดไปกินข้าวชุดนี้
เออ
ชุดนี้ชุดนี้เออชุดนี้ ชุดนี้โอเคเออไอ้เจแปน
ไอ้นิกกี้บ้าปะเนี่ย
นี่ นี่เลยชุดนี้เลย
ไอเวนบอกตอนแรกบอกไม่ชอบไอเวนชอบซะแล้ว
อ่าตีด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 ี
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะช่อง Nickynachat ค่ะ